ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້เฮาจะพาทุกๆคนไปเที่ยวชมสวนวัฒนธรรมเชียงควนเนาะ, ເຊິ່ງຕັ້ງอยู่ถนนท่าเรือนั่นเอง มื้อนี้ก็เช่นเก่าเนาะ, เฮาก็ปั่นรถถีบไปเที่ยวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ. เฮาเริ่มต้นจากเส้นทางสวนเจ้าอนุวงศ์เนาะ, บริเวณแคมน้ำของ ซึ่งวิวก็สวยงามอีหลี และตอนนี้เฮากำลังพากันเดินทางออกไปเนาะ, ซึ่งแดดก็ถือว่าฮ้อนพอสมควรเนาะ, แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าการผจญภัยคือความท้าทายสำหรับพวกเฮาเนาะทั้งสองคน เพราะว่าการที่เฮาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เฮาก็รู้สึกว่าเฮาได้ไปเห็นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ไปเปิดหูเปิดตา
ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่โรงงานเบียร์ลาวแล้วเนาะท่านผู้ชม โรงงานเบียร์ลาวตั้งอยู่ถนนหลัก 10 นั่นเองเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาก็สิฮอดขัวมิตรภาพ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิได้ออกเดินทางต่อเนาะ ไปจุดเป้าหมายของเฮาก็คือสวนวัฒนธรรมวัดพระเชียงควนนั่นเองเนาะ เอาเป็นว่าเฮาไปเจอกันอยู่พุ้นเลย แล้วเฮาสิออกเดินทางตอนนี้เลย <laughs> ด้านหลังของข้าพเจ้าก็จะเป็นโรงงานเบียร์ลาวนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามของเพิ่น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสำนักงานของเพิ่นคือกันเนาะ ด้านหลัง ตอนนี้กะมาฮอดแคมน้ำของแล้วเนาะท่านผู้ชม กะใกล้สิฮอดวัดเชียงควนแล้วแหละเนาะ แต่ว่าเฮาจอดเซาฮ่มเมื่อยจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแดดฮ้อนหลาย ถือว่าวิวแม่น้ำของกะถือว่าข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันสวยงามดีเด้ สายลมที่พัดผ่านมาใต้ฮ่มไม้เงาเย็นๆ ท่านผู้ชม จนบ่อยากไปต่อพุ้นแหละ <laughs> แต่ก็บ่ได้เนาะ เฮาต้องได้ออกเดินทางต่อ ทัวร์ทีมแอดเวนเจอร์เพิ่นกะเก็บกำภาพบรรยากาศต่อไปเนาะ ตอนนี้เฮากะมาฮอดสวนวัฒนธรรมเชียงควนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม เฮาสังเกตเห็นได้เนาะ จะเห็นนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นต่างประเทศ หรือว่าผู้ที่เพิ่นมักมาเบิ่งเที่ยวชมวัฒนธรรมลาว หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุโบราณเก่าแก่เนาะ อยู่ประเทศลาว ตัวนี้เป็นสถานที่ อาจจะเป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้เนาะ ที่ทุกคนที่มาเวียงจันทน์แล้วก็ต้องได้มาเที่ยวชมหั้นนะ ทุกๆคน ตอนนี้เฮากะมาฮอดที่สวนวัฒนธรรมวัดเชียงควนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งทางในกันเลยว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ
สำหรับราคาปี้เข้าแม่นคนลาว 15,000 ส่วนต่างประเทศแม่น 40,000 กีบ
ตอนนี้เฮาก็เข้ามาทางในแล้วเนาะ อยู่ทางในก็สิมีเป็นร้านค้า เป็นซูเวเนียร์ต่างๆเนาะ เป็นของใช้สอย เป็นของที่ระลึกเนาะ แล้วก็จะมีอาหารการกิน แล้วก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆเนาะ เฮาก็บ่ได้มาโดน แล้วก็ภาพบรรยากาศมันก็ค่อนข้างที่จะแบบสวยงามพอสมควรเนาะ แล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบ อันนี้แม่นโซนแนวกินเนาะ แล้วก็เพิ่นก็มานั่งพักผ่อน กินข้าว กินน้ำ ประมาณนี้ ອັນນີ້ກໍຄືພາບບັນຍາກາດລວມໆຂອງວັດຊຽງຄວນນັ້ນເອງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕົ້ນໄມ້ເຄື່ອງປະດັບປະດາ ຖືວ່າຮົ່ມເງົາເຢັນສະບາຍນັ້ນເອງ. ນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າເພິ່ນກໍມັກມາທ່ຽວສິ່ງທີ່ມັນເປັນຊິກເນເຈີ ຫຼືວ່າເປັນແລນມາກຂອງປະເທດລາວນັ້ນເອງເນາະ. ກະ ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນຄ້າຍໆຄືປະຫວັດຂອງສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າຕົ້ນໄມ້ດອກໄມ້ນີ້ຖືວ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ແລ້ວກໍມີພະພຸດທະຮູບ ຫຼືວ່າມີຮູບປັ້ນຫຼາກຫຼາຍຢ່າງເນາະ ກໍຊິມີເປັນຮູບປັ້ນທີ່ມາຈາກສາສະໜາຮິນດູນຳເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນສາສະໜາພາມນັ້ນເອງ.
ດຽວເຮົາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຊົມຮູບປັ້ນຂອງທາງສາສະໜາພຸດ ແລະກະຮູບປັ້ນທາງສາສະໜາພາມກັນເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນພະປາງໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ເປັນຮູບນອນທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດເລີຍຢູ່ໃນວັດແຫ່ງນີ້ ແລ້ວກະຈະມີຮູບປັ້ນຕ່າງໆເນາະ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນໃນຮູບພາບ. ເຊິ່ງຮູບປັ້ນຕ່າງໆເຫຼົ່ານີ້ເນາະ ກະສະແດງເຖິງທາງສາສະໜາພຸດແລ້ວເນາະ ແລ້ວກະມີເລື່ອງລາວປະຫວັດຕ່າງໆຂອງກ່ຽວກັບພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ແລ້ວກະແຂກຕ່າງປະເທດເນາະ ຫຼືວ່າຄົນພາຍໃນກະພາກັນມາທ່ຽວຊົມແບບບໍ່ຢຸດສາຍເນາະ ແຕ່ລະມື້ ໂດຍສະເພາະແມ່ນວັນເສົາວັນອາທິດ ເພິ່ນກະມັກມາທ່ຽວຊົມຕາມສະຖານທີ່ທີ່ສັກສິດ ແລ້ວກະເປັນສະແດງເຖິງເປັນວັດທະນະທຳຂອງປະເທດລາວເນາະ ແລ້ວກະເປັນເລື່ອງເລົ່າເກົ່າແກ່ທີ່ກ່ຽວກັບບູຮານແດ່ເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດສົນໃຈເພິ່ນກະຈະມາທ່ຽວຊົມ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ມັກໃນປະຫວັດສາດເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມັກມາທ່ອງທ່ຽວຕາມສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້. ຖືວ່າວັດພະຊຽງຄວນເນາະ ຫຼືວ່າສວນວັດທະນະທຳຊຽງຄວນ ກະຄ້າຍໆຄືສາລາແກ້ວກູ່ເນາະ ຢູ່ທາງຈັງຫວັດໜອງຄາຍນັ້ນເອງ. ເພາະວ່າໂຕທີ່ເພິ່ນສ້າງວັດໂຕນີ້ມາເນາະ ກະຜູ້ທີ່ເພິ່ນສ້າງມາກໍຈະເປັນຫຼວງປູ່ບຸນເຫຼືອເນາະ ກະເປັນຄົນດຽວກັນທີ່ສ້າງທາງວັດຢູ່ທາງຈັງຫວັດໜອງຄາຍນັ້ນເອງເນາະ. ສະພາບແວດລ້ອມຂອງສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວແຫ່ງນີ້ກໍຖືວ່າສວຍງາມເນາະ, ຮົ່ມເຢັນດີໄປດ້ວຍຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ ແລ້ວກະຕົ້ນໄມ້ສີຂຽວເນາະ ແລ້ວກະຖືວ່າກວ້າງຂວາງອີ່ຫຼີເນາະ, ສາມາດດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວໄດ້ຫຼາຍເປັນຈຳນວນເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂ້າພະເຈົ້າກະບໍ່ໄດ້ມາສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ດົນພໍສົມຄວນເນາະ, ປະມານ 3 ຫາ 4 ປີເນາະ, ກະຖືວ່າມີການປ່ຽນແປງ ແລະກະມີການພັດທະນາໄປຫຼາຍເຕີບເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
โอ้ สถานที่ดู สถานที่ของวัดเชียงควนถือว่ากว้างขวางเนาะ แล้วกะสวยงามเนาะ ผู้คนกะมักพากันมาหลิ้นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะ ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม กะถ้าเป็นช่วงวันเฮ็ดเวียกเพิ่นกะบ่ค่อยจะมีไผมาเนาะ นอกจากนักท่องเที่ยวนั่นเอง ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ว่าหลากหลายเลย ลมพัดมาก็รู้สึกว่าเย็นดีเนาะ ตัวนี้เนาะ ห้องน้ำเพิ่นก็ถือว่าสะอาดเนาะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของหลิ้นของเด็กน้อยนั่นเองเนาะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีบ่อนขายน้ำขายในไว้พักผ่อน ไว้ชมเงาเนาะ แล้วก็ดื่มน้ำไปนำประมาณนี้ ส่วนทางด้านหลังก็จะเห็นวิวแม่น้ำของนั่นเองเนาะ สิไปเลาะซะนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นพี่สังเนาะ บ่แน่ใจ ต้นดอกจำปาบ่เนาะ บ่แน่ใจ เป็นต้นดอกจำปาที่เพิ่นมาปลูกไว้ บ่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์น้อยบ่เนาะ ที่มาปลูกเรียงติดกันแบบนี้เนาะ ปกติต้นจำปานี่เป็นต้นที่ใหญ่ๆ แต่ว่าเพิ่นเอามาปลูกเรียงกัน น่าจะเป็นพันธุ์น้อยประมาณนี้ ทางด้านหน้าเพิ่นก็จะมีขายน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นไหเงินไหคำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางด้านนั้นกัน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตูบร้านอาหารเนาะ ส่วนวิวด้านหลังก็จะเขียนใส่ว่า สวนวัดทะนะทำเชียงควน เช็คอิน ก็ถือว่าวิวแม่น้ำของด้านหลังก็สวยงามพอสมควรเนาะท่านผู้ชม